เดี๋ยววันนี้เราจะมาสวัสดีเพื่อนๆด้วยความสวยงาม น้องไม้ สวัสดีค่ะ
ครูเอสวัสดีค่ะ
ค่ะ
เอมมี่สวัสดีค่ะ น้องไม้สวัสดีค่ะ กาวินสวัสดีค่ะ เอมมี่สวัสดี
โรงเรียนของเราชื่อโรงเรียนอะไรคะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้า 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 ฮันเตอร์ค่ะ
หนูเจอโรงพยาบาลค่ะ
อ๋อเจอโรงพยาบาล โรงพยาบาลมีไว้สำหรับทำอะไรคะลูก
คนป่วย
เราไปพอคนป่วย เราก็จะไปที่โรงพยาบาลอ่ะอีกรอบนึงนะหนึ่งสองสาม น้องอิงครับ เจออะไรลูก เจอบ้านอ๋อเจอบ้านของตัวเองใช่ไหมคะบ้านมีไว้สำหรับอยู่อาศัย วันนี้คุณครูเอ๊ะมีปริศนาคำทาย มาให้เด็กๆดู พร้อมไหมคะ ค่ะเมื่อวานเราเรียนเรื่องบุคคลในโรงเรียนและ เดี๋ยววันนี้เราจะพาท่องเที่ยว มีจอสี่เหลี่ยม จอนั้นมีปุ่มกด เอาไว้เปิดปิดได้
คอมพิวเตอร์
ห้องอะไรคะ ขอน้อง ไมค์น้องไมค์แล้วใช่ไหมใครยังไม่ได้มาคลิกลูก น้องยู น้องยู น้องยูมาคลิก3แผ่นแล้วเดี๋ยวน้องกวินมาเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะได้มีส่วนร่วมในการช่วยกันเปิดแผ่นป้าย น้องยู sit down sit on your chair คลิกเลยหนึ่ง สอง สามอุ๊ยพอจะรู้หรือยังเอ่ย พอจะรู้หรือยังว่าคือห้องอะไร อ่ะขออีกหนึ่งคน สองสามสี่ ห้า คือห้องอะไรคะ ห้องคอมพิวเตอร์ ภาษาอังกฤษก็คือ computer room หรือ room computer ใช่ไหมคะ ห้องในฝันของหนูและให้หนูช่วยกันตั้งชื่อได้ไหมคะ ได้ไหมลูก เดี๋ยวขอตัวแทนนะคะ กลุ่มละหนึ่งคนเดินมาหาครูเอ๊ะค่ะ เดินมาหาครูเอ๊ะนะคะ เพื่อที่จะรับตะกร้าบล็อก ไปช่วยกันต่อห้องแสนสวยของเรานะ ห้องอะไรก็ได้นะ
โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบไปโรงเรียน ชอบไปชอบไปโรงเรียน โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซน เราทุกคนชอบไปโรงเรียน ชอบไปชอบไปโรงเรียน
สถานที่หรือห้องในฝันที่จะมีในโรงเรียนของเรา หนูตั้งชื่อว่าอะไรคะ หนูปรึกษากันชื่อว่าอะไรคะ
สนามเด็กเล่นครับ
สนามเด็กเล่นครับได้ ได้แชร์ให้เพื่อนหน่อย
โรงพยาบาลแสงสุข
อะไรนะคะ
โรงพยาบาลแสงสุข
โรงพยาบาลแสนสุข perfect มากรับยอดงานเก่งมากค่ะ